มันบุกโรงเรียนเราแน่เลยว่ะมันรออยู่หน้าโรงพยาบาลเต็มเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยเพราะผมมันต้องไปบุกโรงเรียนเราอะ
เราก็ ครับ
เราไปรอโรงเรียนไหมล่ะ
เราก็ทำซ้อนแผนนี่บุกไปเนี่ย
หรือจะเอาไงอะ
นั่นน่ะแล้วแต่ หรือว่าจะตามหลังมันไปอะ
เออเราตามหลังมันไปดีกว่า อยู่ประมาณกี่คนวะเนี่ย
เยอะป่ะ
สองสี่ เกือบสิบเกือบสิบประมาณเกือบสิบ ไปแล้วเนี่ย
ใช่
ออกมาแล้ว
เกินเปล่า
ไม่เกินประมาณเกือบสิบอะ
โอ้
รวมตัวกันอยู่
แต่ไอ้ลูกนางเรียนอยู่สิบอะ
ใช่หน้าโรงเรียนประมาณเกือบสิบอะ สิบกว่าแหละ
ไม่มีใครเลย
เนี่ยโกสามพี่ปื๊ดพี่ปื๊ดสี่ ปวดห้าไป
อะไรอ่ะ
เก็บเก็บ
เก็บอะนะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ตัวเดียวยังเก็บไม่ได้เลย
จัดไป
<laughs>
เอฟ ซี ให้ได้สองตัว จริง
ไอ้เตรียมตัดคลิปเลยบอกเลย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยมันไปชัวร์
มันไปไหนละมันไปยัง
ยังยังยังมันรออยู่
สิบเอ็ดป่ะ
เรามานอนโรงพยาบาลอยู่
ใช่พวกมันน่าจะนอนเยอะอะ มันน่าจะขนโหน่าจะเกินสิบว่ะน่าจะยี่เกือบยี่อ่ะ อย่าไปกลัว
เนี่ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้ว
ปวดอยู่ไหนอะ
ตอน
เดี๋ยว ไป
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะ
ไม่เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวหนึ่งเอา เตรียมตัดคลิปเลย
ไอ้เหี้ยตัดคลิป
ชัวร์โรงเรียนเราชัวร์
ว่า
ไปลุย เนี่ยเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้วเอ้ยนี่เราเราเรามาทางนี้ดีกว่า
ตำรวจมาไหนวะ
หลังโรงพยาบาลเรามาหลังโรงพยาบาลดีกว่า มันไม่กล้าลงเว้ยพวกพวกเราหน้าโรงเรียนมีอยู่พวกเราหน้าโรงเรียนมีอยู่มันไม่กล้าลง
เลี้ยวมา เยอะปะ
นอนอยู่เลย
ประมาณ โอ้โหเอ้ยยืนอยู่ยืนอยู่สี่ห้าคน
ไปดิ
เอ้ยมันไปไหนวะ นึกว่ามาโรงเรียนเราอะเนี่ย
นั่นเลี้ยวมาอยู่อะ
นอนโรงพยาบาล
เราไปเก็บตัวอ่านหนังสือวะล่ะ
เออไปโรงเรียนมันดีกว่าปะบุกโรงเรียนมันดีกว่า อ๋อนี่ไง สองคัน
ไปที่ตำรวจสี่อะ
แต่มีตำรวจว่ะ เราต้องไม่บุกโรงเรียนมันอะไปปะหรือเอาไง
มีตำรวจ
เดี๋ยวผมมาลงรถอยู่นะ
ไปดิไปดิ ตำรวจอยู่โรงเรียนเราตอนนี้
มันอยู่เนี่ยสี่แยกไอ้ตรงกลาดเนี่ย
ยังไง
เอ้ย
มันเตรียมเหรอมันเตรียมเหรอ
มันตีกับไอ้นี่ตีกับโอเซน
เสียบดีเสียบดีพี่
เอาล้ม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 
เนี่ยตำรวจไปแล้ว
เฮ้ยตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้ว
ตำรวจไปแล้วพี่
สามโรงเรียนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งรอรอรอเอามันเตะใส่ก่อน
เอ้ยไม่ตีตี เออให้มันตีกันเดี๋ยว ให้มันตีไว้ก่อนเดี๋ยวรอเข้าทีหลัง
ไปดูไปดูไปไปดู
เฮ้ยโรงเรียนเราลงโรงเรียนเราลง
ดู
โรงเรียนเราลงเราเราต้องลงเราต้องลงโกลุย
มามาพี่
ตำรวจมา <chuckles>
โกใจะเย็นโกขึ้นรถตำรวจมา
ตำรวจมาเฮ้ยลงตำรวจมาตำรวจมา
โกขึ้นมาขึ้นมา
เลยต้องใส่กล้าใส่กล้า
ไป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 
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
ตำรวจมา เอ้ย
รับรับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อน
จับได้ปะ จับได้คนหนึ่ง เยี่ยมเนาะ
ไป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 ขวดเราไปดีเลย
พวกมันโดนจับพวกมันโดนจับ
ไอ้มันโดนจับไอ้โดนจับเฮ้ยเราบอกบอกบอกพวกเราไปบุกโรงเรียนเลยไปบุกโรงเรียนเลย
เออบุกโรงเรียนมาเลยบุกโรงเรียนมาเลยมันน้อยแล้วเนี่ย
เอารถกลับรถกลับรถกลับ บุกรถเลยไปไปไป ไปเปล่า มีมีรถไหมมีรถไหม
ไปครับไป
มันได้ยินป่าวะ
คนนึง
ไปปะ
มัน ใช่มัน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 ตีมันมันตีกับโฮเฟน เยอะแล้วตอนตอนนี้โรงเรียนเราน้อยเราเราต้องรีบไปเว้ย
ไปเปล่าหรืออุ้มขึ้นรถเลย
ไปด้วยไงประเด็นรอมาก่อน
อุ้มอุ้มอุ้มเลยเปล่า
เขารอคนก่อนมั้ง
อ๋อรอคนอีกเหรอ
ใช่
โอ้โห เราไปกันเองไหม
ได้หมดอะพี่
เออไปดีกว่าปะ เรามันสี่กุมารอยู่แล้ว ไม่ต้องรอหรอก
ใช่เพราะมันเพราะมัน
ไปไป
เนี่ย
ตอนนี้มัน
โอ้โหนี่ไงนี่ไงนอกวงเต็มเลย
ตำรวจมา เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวตีแม่งเลย
เออ โอ้โหเหี้ยเยอะเกิน
ตีแม่งแล้ว
ไปดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวนไปดิ
ตำรวจอยู่แค่ใกล้ๆเรานี่เอง
เฮ้ยเคอร์ฟิวถูกยกเลิกแล้วเดี๋ยวมันมาทางนี้ต่อ
เนี่ยเดี๋ยวมันมาโรงเรียนเราต่อเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ รอเลยรอเลย
ตำรวจเลยเด้เนี่ยตำรวจแม่งอยู่แถวนี้เนี่ย
แม่งเอาโรงเรียนเราแน่
พวกมันมีโดนจับปะวะ
มีมีมีโดนบ้างปะปาย
นี่นี่หลังหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลเล่นกันอยู่ทีมกันอยู่
ตำรวจรอเสียบนะเว้ยพี่
ตำรวจนะตำรวจ
หลังโรงพยาบาลเล่นแล้วหลังโรง
ตำรวจรอเสียบ
เอออย่าอย่าตลก
พยาบาลเล่นแล้ว เออเดี๋ยวตำรวจแม่งรอนี่อ่ะเดี๋ยว
รอเสียบแล้วเนี่ย
ตลกไปโดนเจียวเลยนะ
เนี่ยเปิดวงแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
หรือว่าจะไปบุกโรงเรียนมันเหรอมันน่าจะน้อยอะโรงเรียนมันอะ
ไปปะล่ะ
เออไปโรงเรียนมันดีกว่าปะ
ไอ้โรงเรียน
น้อยอยู่
ตอน
แม่งเลย
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้น้อยเหรอ
เนี้ยตอนเนี้ยไปเลยปะ ไปเลยเดี๋ยวละตอนเนี้ยแหละ
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างไหนอ๋อทางนั้นแหละโอเคไปปะ
เออทางนี้ทางนี้ มันเจ็บเยอะเชื่อเดี๋ย โกถึงหน้าโรงเรียนลงใส่เลยนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จัดไป
เอาอีกแล้ว
<chuckles> โกอีกแล้ว
หรือหรือหรือว่าเราจะเดินแบบเท่ๆเข้าโรงเรียนมันเนี่ยเออเอาวะเออเดินเท่ๆเอาเลย
มันมันมันได้ ตอนนี้มันปลูกได้ใช่ป่ะ
ได้ เนี่ยลงรถปุ๊บเดินเท่ๆเข้าโรงเรียนมันเลย
เอาเท่แล้วเอาบุก
ฮะ
เอาแบบไหนเนี่ย
เอาสองแบบนั่นแหละ นี่ไงนี่ไง
มันบอกพวกมาแล้วมันบอกพวกมาแล้ว
นี่ไงเอาเลยเปล่า
นี่
โอ้ลุย
รออะไรแล้ว
ลุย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 
เสียบเสียบ
เออสวยงาม
บนข้างบน
ข้างบนเลยข้างบนเลยขึ้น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 โกมาดิโกเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
มีรถมามีรถมาแล้ว เฮ้ยติดอะไรวะ ขึ้นไปขึ้นไปมีมีตัวโกเอ้ยโกโกดักล่างดีกว่าอย่ามันขึ้นบันไดขึ้นมารอรอรอตีรอตี โกดักไว้โกดักไว้ เฮ้ย โอ้ยขวด
ขึ้นไม่ได้เว้ยมันขึ้นไม่ได้
โกดักไว้โกดักไว้ ดักไว้โก
กดอะไรกด
ไอ้โกระวังหลังโกระวังหลัง
มันไม่ได้ โกหลังโกหลังโกหลัง
ไอ้ขวดเราต้องดักทางขึ้นว่ะ โกกูโดนแล้วโกกูโดนแล้ว เฮ้ยกูล่วง เฮียแล้ว
โอ้ยกูโดนสนับเว้ย
อืม อืมล่วงไปดิ
แม่งมาโคตรเยอะ
อืมล่วงไปอีกล่วงไปสอง
พี่ปืนเอาตีมาที่ตรงผม
ตีมัน
เออ
เออโอ้ยเฮียกูล่วงเออ
เออหมดหมดหมด
แม่งเอ้ย จบเลย
หมด
ได้ไปสองตัวเอง
เอ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ แม่งไอ้ไอ้นั่นเดินขึ้น
ไอ้ไทก้าแทงได้เยอะอยู่อ่ะ
ไอ้นั่นขึ้นบันไดมาโดนผมตีขี้ไปแม่งเลย
ใช่เหรอ
เออพอตีขี้ปุ๊บไอ้ตัวตามมาถอยเลยวะ
ถอยแล้วมันเสียเปรียบไง
ก็มีเพื่อนเดินนำมาคนไงผมตีปุ้งพอหล่นปุ๊บไอ้เหี้ยข้างหลังถอยเลย
<laughs> เจ็บใจวะ โรงเรียนมันไม่แตก
เฮ้ย ก็ได้เยอะอยู่นะพี่เมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ได้ไปสอง
ใช่ ๆ ผมได้ประมาณ สามสี่ ตัวที่ปาดคอมันไปอะ
โกก็ได้กี่ตัว
<chuckles> คุ้มแล้วพี่ เราเสีย สี่
เจอสนับยับ
เออ ไม่อีกอย่างอ่ะ เมื่อกี้อยู่ข้างบนดีๆอยู่แล้วแม่งเสือกล่วงมาข้างล่างพอล่วงมาข้างล่างโอ้โหโดนลุมเลย
ที่ผมมาช่วยโก๋ เมื่อกี้เห็นโก๋โดนตีปัก ๆ ๆ ๆ อยู่
เยอะ
<laughs>
สนับก็มีเยอะ
<chuckles> แม่งโคตรเยอะอะ
ดูดิแม่งมาเพิ่มอีก
โอ้โฮ แม่งมาไม่พักเลย
เราตลบหลังมันไงมันอุตส่าห์มันไปบุกโรงเรียนเราไง
ใช่ ๆ คุ้มอยู่พี่คุ้มอยู่
ได้ได้อยู่
ถ้าหกหกเจ็ดตัวอย่างต่ำอ่ะพวกมันอ่ะ